กับตาลปัตรไปเลยครับ คอมเมนต์ญี่ปุ่นเหลือเชื่อ แห่อกหักครับ หลังจากไทยเนี่ยไม่ยอมให้กุนซืออย่างมาซาทาดะอิชิอิกลับบ้าน ที่อยากให้อิชิอิเนี่ยทำงานต่อไป อย่าเพิ่งกลับเลยนะครับฟุตบอลไทยต้องการความสามารถของกุนซือระดับนี้อยู่ในประเทศต่อไป ในญี่ปุ่นเองผมก็ช็อกเหมือนกัน ว่าพวกเขาแอบอกหักนะครับ หลังจากที่อิชิรับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหกระแสเหลือจะเชื่อนะครับ ผมรวบรวมคอมเมนต์มาแบบนี้เลยครับ เอาความคิดเห็นแรกเลยนะคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของโอมิยะอาริยะเขาบอกว่าอิชิเนี่ยเป็นคนที่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในช่วงเวลาที่สโมสรยากลำบากกำลังจะตกชั้นในปี 2017 จนถึงตอนนี้ก็ยังติดตามข่าวของคุณอิชิอยู่ แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้รับงานใหม่ในประเทศไทยเร็วขนาดนี้ มีข่าวลือว่าจะเป็นผู้จัดการทีมของนาโกย่าในเจลีกทนต่อไปอยู่บ้างนะ แต่ยังไงก็ตามใจนะครับ แล้วก็ดีใจที่ตัวเซนเซเนี่ยได้งานคุมทีมต่อ อีกความคิดเห็นบอกว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนคาชิมะแอนต์เลอร์นะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยแฟนบอลส่วนใหญ่รักอิชิมาก หลังจากที่อิชิเนี่ยออกจากคาชิมะแอนต์เลอร์เนี่ยตัวของแกก็ยังไปทำงานอยู่ที่ศูนย์อาหารของคาชิมะเลย แถมยังซื้อตั๋วมาดูในอัฒจันทร์ฝั่งคนดูอยู่เลย พอได้รู้ว่าได้รับงานใหม่ก็โล่งใจนะ ฉันเป็นแฟนคาชิมะแอนต์เลอร์นะ สักวันก็อยากให้อิชิกลับมาคุมทีม ดูดิญี่ปุ่นรักอิชิมากเลยนะครับ หรือบางคอมเมนต์บอกว่าที่ไทยเนี่ยอิชิสามารถสร้างผลงานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในฐานะผู้จัดการไทย แล้วก็ระดับสโมสร ก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีสโมสรในประเทศไทยติดต่อรวดเร็วขนาดนี้ แน่นอนอยู่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยวงการฟุตบอลญี่ปุ่นก็ต้องการโค้ชระดับอิชิเข้ามาช่วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยคงไม่ให้แกกลับมาในช่วงนี้อย่างแน่นอน อีกคอมเมนต์บอกว่าว่ากันว่าเหตุผลที่สมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยปลดอิชิก็เพราะจะหันไปเสริมความแข็งแกร่งให้นักเตะรวมไปถึงการโอนสัญชาติลูกครึ่งนะครับเขาบอกว่าลูกครึ่งเข้ามาเป็นแผนกลยุทธ์ของไทยก็เลยเปลี่ยนทิศทาง โดยญี่ปุ่นว่าแต่ทีมชาติไทยในปัจจุบันเนี่ยก็มีนักเตะลูกครึ่ง